This is the Standard Podcast. Are you okay?
Presented by AP Thailand อยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ
เราหลายคนตื่นมาแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตเพื่อตามหาอะไรบางอย่าง บางคนตามหาความฝัน บางคนทำตามแรงที่มันผลักออกมาจากข้างใน บางคนตามหาเป้าหมายที่วางเอาไว้มากมายแตกต่างกันไปค่ะ แต่นอกเหนือจากเป้าหมายขั้นแรกๆที่เราสามารถตอบได้ทันทีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญชาตญาณจิตใต้สำนึก เรามักจะมีเป้าหมายที่มันซ่อนลึกเอาไว้อยู่ เป้าหมายทางด้านจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการถูกยอมรับความรู้สึกมั่นคง ความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ความหมายในชีวิตอะไรก็ได้มากมายเต็มไปหมด วันนี้ค่ะ Are You OK มีโอกาสได้คุยกับนักข่าวที่กำลังฮอตและเป็นที่สนใจมากๆ เพราะว่าหลังๆเราเห็นบทบาทของเขาที่เข้มข้น เคียงข้างสถานการณ์ที่ร้อนแรง แต่ถึงสถานการณ์จะเป็นอย่างนั้นเรายังสัมผัสได้ถึงพลัง ความสนุกในงานที่เขาทำ เรี่ยวแรงที่ถูกผลักดันมาจากข้างในจนรู้สึกว่า เอ๊ะ เขายืนอยู่บนอะไร เขากำลัง follow อะไร อะไรทำให้เขามีแรงทำสิ่งนั้นออกมาจากใจ วันนี้ Are You OK ขอต้อนรับคุณอาร์ทตี้ ปฐพร ทรัพย์ไพฑูรย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปฐพร ทรัพย์ไพฑูรย์นะครับ This is อาร์ ดี broadcasting live from the Standard Podcast. This is Are You Okay with คุณดุจดาวครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ เสียงนี้เราอาจจะคุ้นๆช่วงหลังๆนะคะสปีดนี้เสียงนี้แล้วก็คุณอาร์ตี้นี้ที่ทำให้เราได้สัมผัสเข้าใจใกล้ชิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนาทีต่อนาทีเลยจริง
ช่วงหลังๆครับ ครับ นอกจากเน็ตหมดก่อน
ๆอ่าถ้าเน็ตหมดแต่แรงคุณอาร์ตี้ไม่เคยหมด
ไม่เน็ตไม่ได้หมดแต่ว่าเน็ตมัน <laughs> ไม่หมด
แรงผลักดันเหล่านั้นมาจากไหน
เป็นคนบ้าชอบทำงาน
ชอบทำงาน
ครับไม่รู้เหมือนกัน แต่
อืม
มีหนังสือเล่มนึงที่เราชอบมากตอนเราเรียนจบใหม่ๆ
อืม
Damn Good Advice
อือฮึ
ของ Josh Lloyd เขาเป็นหนึ่งในนักโฆษณามือฉมังเลย
ค่ะ อือฮึ
แล้วมันมีอันนึงที่เขาเขียนว่า ฉันชอบทำงาน
อือฮึ
และถ้าตอนกลับบ้านแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่ burn out อ่ะฉันรู้สึกว่าวันนั้นฉันไม่ accomplish แล้วก็
อา
เฮ้ย จริงว่ะ คือวันนี้เราทำอะไรไปแล้วหรือยังอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออคือต้องยอมรับก่อนว่าเมื่อก่อนช่วงที่เศร้าๆมากๆเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลย
อือฮึ
มันเหมือน paralyze อะ
อืม
แล้วก็นอนมองเพดานอะไรเงี้ยไม่อยากจะตื่นไปทำงานนู่นนี่นั่น
อืม อือฮึอือฮึ
แต่พอเราทานยาอะไรพวกนี้
อือฮึอือฮึ
หรือมีมันมี drive ว่า เอ้ย ตอนเด็กๆอะตอนฉันอยู่ปีสองปีสามที่รัฐศาสตร์จุฬาเนี่ย
อืม
เราเคยคิดเล่นๆกับตัวเองว่า อะไรคือมอตโต้หรือคติของเรา
อืม มันคืออะไร
ให้ทาย
มัน อื้อฮ
เดี๋ยวก่อนชมพี่ดุจดาวออกอากาศก่อน
ือ
พี่ดุจดาวเป็นคนที่เพื่อนบังคับให้ฟัง
ขา
Are You OK Podcast
ขอบคุณเพื่อนคนนั้น บังคับด้วย
ชื่อชัยเพื่อนชื่อชัย แล้วบังคับให้ฟังบอกว่าดีมาก
อืม
เพราะปกติเราจะไม่ค่อยฟังพอดแคสต์ของไทย
อือฮึ
แล้วก็ฟัง episode หนึ่งเรื่องของการอะไรนะ be good to yourself, be kind to yourself อะไรเงี้ยแล้วเรารู้ก็เฮ้ย
อือฮึ
ฟังแล้วมันดีจริง ๆ แล้วร้องไห้
อืม
แล้วทำให้เรานึกถึงอาบิเกลในเรื่อง The The Help ที่
อืม
เขาบอกกับลูกของตัวเอกอีกคนหนึ่งอะที่แม่ไม่รัก เพราะว่ารูปลักษณ์ไม่เหมือนแม่ไม่สวยเหมือนแม่ บอกว่า you is kind, you is good, you is important อะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ เราก็เลยแบบ เฮ้ย เราจะ live to inspire อ่ะเฉลยเลยก็ได้
อื
ตั้งแต่ปีสองปีสาม
ม อืม
ว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มที่เรามีตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีผู้ติดตามระดับหนึ่ง
ค่ะ
เราก็เลยแบบเอ้ยเราจะ live to inspire แต่มันก็ฟังดู fake อะไรเงี้ยเราไม่เลยไม่เคยพูดอืม
อืม มันฟังดู powerful มาก มันดูทรงพลัง เพราะว่ามันไม่ได้มีเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมที่จะมาบล็อกว่ามันต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันเปิด choice เปิดทางเลือกเยอะมากเพราะมันเป็นนามธรรมสำหรับเราเนี่ยมันเป็นประตู
เป็นนามธรรมใช่ไหม
วันนี้ motto นั้นยังผลักดันสิ่งที่ทำอยู่
มันหายไปสักพักหนึ่ง
มันหายไปสักพักหนึ่ง
ตอนที่เราอยู่ใน rabbit hole หลังจากโดน
อา
reject จากโครงการนั้นโครงการนี้ต่างๆเนาะมันแน่นอนอยู่แล้ว identity คนเรามัน shatter เพราะว่าเรียนจบตอนที่เราเรียนเราก็อาจจะ
อืม
idealistic ว่าสังคมมันจะต้องเป็นอย่างที่เราเรียน
อืม อืม
แต่พอแบบเรียนจบแล้ว พอเจอโลกความจริง มันก็เราเคยเขียนไว้ว่า เหมือนสิงห์ถอดเขี้ยวถอดเล็บ สิงห์ในป่าเล็กๆ ต้องเข้าสู่ป่าใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
มันมันเป็นเหมือนปลาปลาเวลาเราซื้อปลามาจากตลาดปลาเนาะแล้วเอาไปใส่ในน้ำอีกน้ำหนึ่งมันก็ต้องปรับให้น้ำมันไม่ช็อกน้ำ
อืมอืมอือ อืม
แล้วช็อกน้ำอยู่พักหนึ่งแล้วก็ shatter อยู่พักหนึ่งหลังจากโดนปฏิเสธหลายๆครั้งแล้วทำให้เราเดาตัวเองว่า
อือฮึ
เฮ้ย มึงโง่เหรอ มึงไม่ดีพอเหรออะไรเงี้ยไอไอ live to inspire เนี่ยเลยพับไปเลยเพราะว่าแม้แต่ hope ในแต่ละวันเรายังไม่มีเลย
โอ้ มันน่าจะเป็น moment ที่รับมือยากเหมือนกัน การที่รับมือกับการถูกปฏิเสธ
อืม
โดยเฉพาะคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองบ่อยๆ เขาก็จะมีโอกาสเจอการถูกปฏิเสธได้
ใช่
ณ ตอนนั้นจำเป็นต้องพับ motto เอาไว้ก่อน แล้วตั้งอยู่ได้ด้วยอะไร
รักษาใจตัวเองก่อน รักษาด้วยอะไร รักษาด้วยตอนแรกเราก็แบบเรา anti ยา เราคิดว่าถ้าเรา
อืม
depend นี่ไม่นี่ปกติบอกว่าจะไม่พูดเรื่อง depression นะ แต่ว่าพูดไหนๆก็พูดแล้ว เพราะว่า
อืม
เราคิดว่าตอนนั้น Are you OK ให้อะไรกับเรา สักอย่างหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึกดี เราก็อยากจะให้คนที่ฟัง Are You OK เนี่ยรู้สึกดี เรา anti ยา เพราะว่าเราคิดว่าเราอ่านพันทิป ยามันอาจจะทำให้เราติด เราก็เลยปฏิเสธยามาตลอดไม่หาหมอ
อืม
พยายามมโนว่าเราโอเค จนไปทำงานที่หนึ่งแล้วมันต้องใช้สมองมาก
อืม
แล้วมีวันหนึ่งเริ่มงานสามวัน เริ่มแบบคิดอะไรไม่ออก เมฆดำ
อืม
ถ้าคนเป็นจะเข้าใจนะเมฆดำแล้วก็
อืม อืม
คิดงานไม่ออกเลย แล้วเอ้ย
อา
I need to seek professional help ก็ไปหาหมอ ก็นั่งเล่าทุกอย่างให้หมอฟัง แล้วหมอฟังด้วยความมี empathy มาก
อืม
เราเลยรู้สึกปลอดภัย เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง เขาบอกเอ้ยเราเป็นซึมเศร้า
อืม
แต่มันหายได้นะ
อือฮึ
ทานยา
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมามันก็เป็น up and down
อือฮึ
ทุกคนแหละเราเข้าใจมนุษย์อะไม่มีใครเข้มแข็งก็บอกพี่อาร์ทตี้มึงเข้มแข็งได้ยังไงวะโดนด่าทุกวันทุกวันอ่านนะคอมเมนต์แรกๆนะโหด่าเราแรงเหลือเกิน
อืม ด่า
ด่าโดยเฉพาะวันนั้นอะวันที่เรา leave group Bangkok Post อะเนาะ
ค่ะ
ก็โดนด่าว่าอาร์ทตี้ตอแหลอาร์ทตี้หลอกประชาชนอะไรเงี้ยเอ้ยเราก็รู้สึกว่า เอ้ยสามปีที่ผ่านมาที่เราทำงานใต้เรดาร์เพราะเราบอกว่าเราไม่เคยอยากดังในฐานะนักข่าวเลย
อือฮึ
มันมันมันพังเลยอะเราเสียใจมากอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็โดนด่ามาเรื่อยๆใน Twitter อะไรเงี้ยซึ่งเราก็เข้าใจไงโซเชียลมีเดียมันเร็วมันแรงแล้วก็
อืม อือฮึ
มันมัน uncrong unfiltered อะ
อือฮึ
แล้วก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราก็ advocate freedom of expression มาตั้งตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบแล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าทุกคนนะมีสิทธิ์จะคิดจะแสดงความเห็น
อือฮึ
แล้วก็เรารู้ว่าเราเป็นยังไงแค่นั้นก็พอละ
อือฮึอือฮึ อือฮึ บางทีคนที่มีความมุ่งมั่น รู้ชัด ชัดเจนมากว่าอยากจะตั้งอยู่เพื่ออะไร แต่ก็อย่าลืมว่าเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันบางทีบางครั้งเราเจอภาวะบางอย่าง
อืม
หรือสถานการณ์บางอย่าง
ครับ
ก็ทำให้เรารู้สึกอ่อนแอ
เจ็บ
เจ็บ แล้วพอเจ็บแล้วการที่กล้าหาญยอมรับว่าเจ็บอยู่ ยังไม่ต้องเดินหน้า แต่ขอเยียวยาจิตใจเพื่อสร้างเบสที่แข็งแรง เราคิดว่านั่นเป็นการปักเป้าหมายที่ยอมรับกับความเป็นจริง ณ โมเมนต์นั้นมากๆ และกล้าหาญมากๆ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไม่ยอมรับแล้วยังยังยัง press on ยังยังดึงดันที่จะไปต่อเนี่ย
อืม อืม
มันพังเลย
อือฮึ
อย่างอาทิตย์แรกที่เจอการถาโถมเข้ามาของไอ้ชื่อเสียงเนี่ยนะ
อือฮึ
เหมือนคน on the verge of breaking down ที่แบบจะเป็นบ้าอยู่แล้วแต่ทุกคนก็บอกว่าอยู่ต้องนอนนะ เรานอนไม่ได้เลย เรา
อืม
night terror
อืม ๆ
กระตุกตื่นขึ้นมานอนชั่วโมงเดียว
อือฮึ
แล้วก็ไม่มีใครเข้าใจ
อือฮึ
แล้วก็ ก็ไปสัมภาษณ์รายการต่างๆ เพราะว่าเราคิดว่า เอ้ย ตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มที่จะได้ขับเคลื่อนประเด็นที่เราเชื่อ
อือฮึ
เราก็เลยไป จนที่บ้านบอกว่าไม่ได้แล้วต้องนอนแล้ว
อืม พักบ้าง
พัก เพราะเลยเป็นคำแนะนำให้ใครก็ตาม คือตอนนี้ depression มัน prevalent มาก มัน แล้วยิ่งช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย มันมันทำให้เรทอัตราการเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
ก้าวเข้าสู่สภาวะซึมเศร้า
อือฮึ
หรือฆ่าตัวฆ่าตัวตายเนี่ยมันสูงมากเพราะว่า
สูงมากขึ้น ใช่
ด้วย mood tone ของบรรยากาศปีนี้ถ้าจะเปรียบเปรียบกับ Pantone ปีนี้มันคือสีดำสีเทา
อืมอืม อืมใช่ มันจะออกหม่น
มันเลยง่ายมากที่คนจะเลือกทางเลือกที่เราไม่ได้จัดเขานะแต่อาจจะเป็นทางเลือกที่ถ้าให้เวลาคิดกับมันนิดนึงอ่ะ
ๆ อืม
มันอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายก็ได้
อืม อื
อืม
ฟังดูเหมือนการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น หมายถึงว่าสถานภาพที่ที่เลือกตอนนี้ทั้งอาชีพหรือจุดที่ยืนอยู่เหมือนเป็นที่ที่รับมือกับแรงกระทบเยอะมากเลยแต่ก็ฟังดูเหมือนว่าเมื่อกี้บอกว่ามีสิ่งที่ต้องการขับเคลื่อนอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
เหมือนกับว่าถึงจะอ่อนแออย่างไร แต่ก็ยังจำได้ว่าอยากจะมีชีวิตเพื่อขับเคลื่อนอะไร
อืม
สิ่งนั้นมันเป็นแรงให้ตั้งอยู่และยังทำงานอยู่ทุกวันนี้ได้หรือเปล่า
ครับ และยังไม่ดับไป
และยังไม่ดับไปอยากเล่าถึงแรงขับเคลื่อนอันนั้นไหมคะ
<chuckles> อ่าได้ครับ ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยคนก็ถามแหละว่าออกสื่อออกไปทำไมอยากดังเหรอ
อืม อืม
แล้วบอกว่าถ้าเราอยากดังเนี่ยนะ เราดังตั้งแต่ สองพันสิบสี่ แล้วตอนที่เราด่ารัฐประหารบ่อยๆอะ
อือฮึ
แต่เรารู้สึกว่าตอนนั้นเราแรงมาก เราก็ด่าแรงมาก
อืม
เราคิดว่านั่นมันไม่ใช่ตัวเราที่ที่เราอยากเห็น
อืม
เราก็เลยหายไป ตอนแรกเราเรียนอะเรียนรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อือฮึ
แล้วก็เรียนวิชาโทคือวรรณคดีอังกฤษ
อืม
แล้วก็เรียน acting ด้วยแหละอ่า
อืม
มัน idealistic สิ่งที่เราเรียน
อืม
มันเป็นปรัชญา เป็นการเมือง เป็นการเมืองแบบที่ควรจะเป็น
ควรจะเป็นนะ แบบที่อุดมคติเลย ไม่ มันอาจจะไม่ได้เป็นได้จริง ๆ หรือเป็นหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
แต่ว่ามัน
ใช่
อืม มันเป็นแบบนั้น
แต่ในความเป็นจริงมันคือ struggle of power เป็น เป็นการแย่งชิงอำนาจ แค่นั้นเองง่าย ๆ เลยถ้าอยากจะเข้าใจการเมืองที่มัน
อืม
nasty จริงๆอะอยากให้ดู House of Cards
อือฮึ
อยากให้ดู Game of Thrones
อือฮึ อือฮึ
and I think that two series epitomize
อือฮึ
politics
อือฮึ
everywhere
อือฮึ อือฮึ
มันคือการ aggrandize self interest เพราะว่ามนุษย์ทุกคนน่ะสำหรับเราเราคิดว่า
อืม
มันขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวอยู่แล้วแหละ
อืม
อย่าหลอกอย่าหลอกตัวเองว่า you altruistic
อืม อืม
อย่าหลอกตัวเองว่า you ทำทุกอย่างเพื่อ good cause มันไม่มี
เพื่ออยากอืมอืมอืม
ทุกคนมี self interest อาร์ทตี้มี self interest เพราะฉะนั้น
อืม อืม
อาร์ทตี้ self interest ของ อาร์ทตี้คืออะไรกูแค่อยากร้องเพลง <laughs> ใช่
คือ เออ น่าสนใจ อันนั้นน่ะกำลังจะถามเลยว่า ก่อนหน้านี้คือเราจำได้ว่า จริง ๆ เป้าหมายหนึ่งที่เคยมีคืออยากร้องเพลง
อย่างเดียว อยากร้องเพลง ถ้าคุณปล่อยให้เราร้องเพลงแล้วแต่งเพลงแล้วร้องเพลงของเราอะเราไม่มาเป็นหรอกนักข่าวอะ
เออ อะฮะ ใช่ เราจะไม่เห็นยูเวอร์ชันนี้แน่นอน
ไม่มีไม่มี
แปลว่าเป้าหมายมีความเปลี่ยนแปลงไป เดิมอยากร้องเพลง
คือ คือ เราคิดว่ามันมันทุกอย่างมันไม่ fixed อะทุกอย่างมันคือ growth mindset อะ
อือฮึ
ถ้าคนที่เป็น fixed mindset เนี่ย ก็จะยึดอยู่กับอย่างนั้นอะเป็นน้ำเต็มแก้วอยู่ตลอดอะ
อืม
แล้วเราอะเมื่อก่อนเราก็เป็นเด็กรัฐศาสตร์จะชอบคิดว่าตัวเองโอ้ยเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว
อืม
รับฟังความเห็นคนอื่น แต่จริงๆแล้วแม่งไม่จริง
อืม
เอ พี Thailand ผู้นำด้านการพัฒนาที่อยู่อาศัย พร้อมอยู่เคียงข้างเพื่อ Empower Living ให้คุณได้อยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ ในวันที่มีความไม่แน่นอนของชีวิตทำให้เราลืมว่าเราอยู่เพื่ออะไร เอ พี ชวนมาตั้งหลักและเดินหน้าต่อไปเพื่อสิ่งที่มีความหมายที่สุด ในวันที่ผู้คนหลงทาง เอ พี เปิดประตูบ้านให้ผู้คนค้นหาตัวตน เพื่อเข้าใจเป้าหมายของการใช้ชีวิต เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเราไม่ลืมว่าเราอยู่เพื่ออะไร ท่ามกลางทุกการเปลี่ยนแปลง เราก็จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เอ พี ไทย ดอท คอม
จำตอนนั้นได้ไหมที่ตอนนั้นปักเป้าหมายไว้ว่า ฉันอยากร้องเพลง ตอนนั้นไอเดียนี้เป้าหมายนี้มาจากอะไร
ร้องเพลงเพราะตั้งแต่เด็กไม่ได้อวดตัวอ้างอ้างตัวเอง
อือฮึ อือฮึ มัน มันเกิดขึ้น
คือแน่นอนเป็นคนเป็นคนเลวอย่างหนึ่งเป็นคนเหี้ยอย่างหนึ่งก็คือแบบเดาตัวเองตลอดเวลารู้จักมนต์รักลูกทุ่งไหมครับ
อืม รู้จัก
แต่เราเกิดไม่ทันเราเล่นเกิดทันเฮ้ยไม่ที่บ้านมันมีเทปไอ้นี่ก่อนปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอของคุณแม่เก้าร้อยเออเก้าสิบเก้าดอก
เอ๊ ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกอืม
แล้วเราก็เฮ้ยเป็นเพลงแรกที่มันแบบอยู่ในความทรงจำเรา
อะฮะ อะฮะ
เราก็ไม่รู้นะว่าเขาชื่อคุณไก่พันธิพาเราเพิ่งรู้ตอนโต
อืม
เออแล้วเราก็ inspire เพราะมันมีภาพ เอ็ม วี อะที่แบบว่าเขายืนร้องเพลงแล้วมีกุหลาบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เต็มไปหมด <laughs> อา
ดอก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกหรือเปล่า
จริง ๆ หรือเปล่าเอออืม
ใช่ไหม เออแล้วแล้วแล้วเสร็จแล้วก็มีไอ้มนต์รักลูกทุ่ง แล้วเราก็ชอบมากเราก็ฟังจนเทปยานแต่
อา
เราก็ร้องเพลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าเราเข้าโบสถ์
อืม
เนี่ยชีวิตอาร์ตี้มันคืออะไรก็ไม่รู้อะใช่ไหมคือแบบคนงงมาก
อะไรคือคำว่าอะไรก็ไม่รู้คะ
อะไรก็ไม่รู้เพราะว่ามันผสมปนเปเป็น melting pot ถ้านิวยอร์กคือ melting pot สำหรับ a races อะ
อืม
อาร์ตี้คือ melting pot ของอะไรก็ไม่รู้มึงคือคนไม่มีทางเข้าใจเลยว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง เพราะเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอธิบายเขาฟัง
ไม่จำเป็นแต่
ใช่ไหม
ณ ตอนนั้นได้แรงบันดาลใจจากเพลงที่คุณแม่ฟัง
ยังยังไม่จบ ยังไม่จบ
อา
อ่าเสร็จแล้วมัน inspire จริงๆอ่ะตอนชูรักเรือล่ม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Titanic
อ๋อ อ๋อ โอเค
คุณป้าชอบมากคุณป้ามีม้วนวิดีโอ
อือฮึ อือฮึ
และเราก็ไปดูหนังกัน เราไม่เคยดูในโรงตอนนั้น เพราะว่ายังเด็กเกินเหมือนเหมือนตอนนั้นคุณป้าคิดว่าเด็กไม่ควรดูหนังในโรงอะไรอย่างเงี้ยมั้งตอนนั้นนะอืม
อือฮึ ๆ ๆ
เขาก็เลยเอาวิดีโอมาเปิดให้ดูเราก็ดู สี่สิบเจ็ด รอบ
ว้าว
yes จำได้ทุกฉากทุกเอ่อ dialogue แล้วก็ inspire มากเพลง My Heart Will Go On
อือฮึๆ
มันเพราะชิบหายเพราะแบบ
อืมเพราะอืม
แล้วมันก็เราจำได้ถ้าเกิดว่าในทาง Billboard ก็คือว่ามันเป็นเพลงที่ตอนนั้น Mariah Carey เนี่ยมีอันดับหนึ่งชื่อ My All อยู่ สองสัปดาห์
อือฮึ
แล้วเสร็จแล้ว Celine Dion เนี่ยก็พาไอเพลง My Heart Will Go On เนี่ยเดบิวต์ขึ้นอันดับหนึ่งแทนที่
อืม
My All แล้วมันเพราะมากเราฟังในรถครั้งเดียวแล้วรู้สึกว่าแบบ what the fuck
อืม
this is another level of music
อืมๆ
เราเลยแบบว่า เฮ้ย กูอยากร้องเพลงแบบเนี้ย
อืม
เลยขอป้าป้าเป็นเทป
อืม
Power of Love ในรถ
อืม
ป้าขอขอนะ ป้าเออเอาไปเถอะ แล้วมันก็รวมเพลง สิบแปด เพลงเป็นศิลปินสากลที่แบบ ตอนนั้นเราไม่ชอบ ไม่รู้จักใครเลย เพราะรู้จักแต่ดิสนีย์
อืม อื้อฮื
ก็ที่บ้านคือโชคดีเป็นคน
อ
คือเราบอกว่าคนจะประสบความสำเร็จได้ในประเทศไทย และประเทศไหนๆก็ตาม
อืม อือฮึ
เราอ่านหนังสือเรื่อง Outlier ของ Malcolm Gladwell
อื ม
ที่พูดเรื่องว่าคนจะประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จเพราะอะไรพี่ดาวคิดว่าเพราะอะไร
อือฮึ เพราะหลายอย่างนะต้นต้นทุนที่สั่งสมมาที่
หลาย factor ใช่ไหม ใช่
เข้าการเข้าถึงต้นทุนเหล่านั้นได้ใช่
ครับทรัพยากรเนาะ เราได้ข้อสรุปจากการอ่านหนังสือเล่มนั้นคือว่าคนเราประสบความสำเร็จเพราะ
อืม
opportunity และ luck
อืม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 
ชีวิตเหมือนซื้อลอตเตอรี่ถูกปะ คนซื้อ เลขท้ายสามตัว
อืม
ก็ได้ทุนระดับหนึ่ง
อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ทุนระดับหนึ่ง
อือฮึ
บิลเกตสตีฟจ็อบส์เขาประสบความสำเร็จเพราะเขาเก่งกว่าเหรอ เขาฉลาดกว่าเหรอ
อืม
ไม่เขามีทุนมากกว่า เขามีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรต่างๆมากกว่า เราเลยอินมากในเรื่องของการศึกษา
อืม
เพราะว่าเราโชคดีที่ที่บ้านเราให้การศึกษาโดยไม่ปิดกั้นตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
ติด ไอบี ซี ที่ตอนนี้เป็น True Vision
อืม อืม
และให้เราดูเทป Walt Disney ได้ไม่จำกัด เราเลยอินมาก
อืม
Pocahontas uh, Little Mermaid หรือ Snow White whatever แล้วเราก็ได้ฟังเพลง
อืม อือฮึ
แล้วเราก็อิน เพราะว่าเทปที่ป้ามีจะเป็นเวอร์ชันอังกฤษอย่างเดียวเพราะส่งมาจากอเมริกา
อืม อืม
สุดท้ายเราก็เลยต้องไปเช่าวิดีโอ เด็กรุ่นนี้ไม่รู้ทันวิดีโอหรือเปล่า ที่เป็นม้วนวิดีโอเนาะ
ไม่แน่ใจแล้วอืม
เช่าเวอร์ชันไทยมาดูด้วย เพื่อเทียบกันระหว่างเวอร์ชันอังกฤษเวอร์ชันไทย
อืม
เพราะเมื่อก่อนเน็ตมันยังเป็น ห้าสิบสองเค อยู่ ที่จะต่อทีหนึ่งมันต้องเป็นตืดตืดแล้วต่อหลุดต่อหลุดอะ
อืม อือๆๆๆๆ
เนื้อเพลงหาไม่ได้เลย ถ้าคุณอยากจะได้เนื้อเพลงอะคุณต้องไปซื้อซีดีเว้ย
อืม
ซื้อเทปบางทีไม่มีเนื้อเพลงให้
ไม่มี
แล้วเด็กอะตอนนั้นน่ะเงินได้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 ไปโรงเรียนอะได้วันละสี่สิบห้าสิบบาทอะ
อืม
จะซื้อเทปซื้อซีดีอันนึงอะต้องขออนุมัติจากแม่
อือฮึ
แล้วแม่ก็จะงกเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบใช้เงินอย่างประหยัด
อือฮึ
ที่บ้านก็นะ
อืม
แต่โชคดีว่าเขาให้เราเต็มที่เลย แล้ว
เขาเปิดกว้างทางโอกาสให้เข้าถึงได้แล้วก็รับรู้
รับรู้ทุกสิ่งไม่ว่าจะยังไงก็ตามหนังนี่อีกอย่าง
อืม อืม อือฮึ
เราก็เลยร้องเพลง
ฝึกร้องเพลง
ใช่แล้วก็เอา dictionary อะมานั่งเปิด
อืม
เป็น perseverance อะ
อืม
คือเมื่อก่อนมันไม่มีนะ ที่แบบเปิดแล้วเจอเลยอะไม่มีอาร์ตี้โตมากับ
ไม่มีเออ
dictionary ของสอเศรษฐบุตร เห็นไหม opportunity กับ
อืม
luck อะ
อืม
มันมัน pervades ทุกอย่างอะถ้าเราไม่มีโอกาส ถ้าการศึกษามันไม่มี quality อะ
อืม
ทุกอย่างอะอาร์ตี้ไม่มีทางมาถึงตรงนี้อะ
อืมที่เคยมีเป้าหมายว่าอยากร้องเพลงมันสืบเนื่องมาจากว่าช่วงวัยเด็กแหละที่ได้มีการเปิดรับกว้างๆใช่มีการที่ได้รับโอกาสให้ได้รับรู้ได้ฝึกซ้อมฝึกฝนเรียนรู้
ครับ โอ้นี่เราคุยกันไปไกลเลยเนาะ เออ
แล้วเดินตามความฝันที่วันหนึ่งฉันอยากจะไปร้องเพลงให้ได้
โอ้จะเล่าให้ฟังพี่อาร์ตี้ชีวิตอาร์ตี้คือชีวิตที่โดน
อืม
rejected มาตลอด
โดน rejected
ด้วย identity ของเรา คือเราจะไม่บอกเพราะว่าเราเชื่อใน queerness
อือฮึ
คนจะพยายามบังคับให้เราบอกว่าเราเป็นอะไร
อืม
คุณเป็นอะไร มึงเป็นอะไร มึงต้องพูด แล้ว you จะพูดทำไมวะใช่ไหมคือใช่ป่ะ
อืมก็เป็นอยู่
คือเราต้องเดินบอกเราสมมติผู้หญิงผู้ชายอะเดินไปบอกเราว่า ฉันเป็นผู้หญิง ฉันต้องได้รับอย่างนี้ ฉันเป็นผู้ชายต้องรับอย่างเงี้ย คือเราว่ามัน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 ไร้สาระ
อืม
ก็คือเราเชื่อว่า gender มัน fluid เว้ย แล้วก็
อืม
วันนี้คุณอาจจะเป็นอย่างนี้
อืม
วันนั้นคุณอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่เราไม่ได้มากรำทุกข์นะ
ใช่ อือฮึ
ว่าเราแบบ เฮ้ย ฉันเจ็บว่ะ
อือฮึ
ฉัน ฉันแค้นว่ะ ฉันไม่แค้นที่ถึงพูดเรื่องกอตอก็ไม่ได้แค้นก็แบบเป็นคนชอบ
อืม อืม
satire
อืม
ชอบกัดสังคม ชอบจิกกัด
อือฮึ อือฮึ
เพื่อให้มันเกิดการถกเถียง เราโดน rejected มาตั้งแต่เด็กเราอะโตมาในครอบครัวที่เป็นคาทอลิก
อือฮึอืมอือฮึอือฮึแล้วการที่โตมาในครอบครัวแคทอลิกมีผลต่อเป้าหมาย
มีผลทุกอย่าง
อย่างไร
คุณยายเขาจะค่อนข้าง พี เอส ก็ไม่ใช่ค่อนข้างหรอกเขาจะศรัทธาในพระเจ้า
อือฮึ
เขาจะสอนเราแต่เด็ก อ่าอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังเนาะแล้วก็ inspire เราเราเราก็ชอบมาก เพราะว่าพระคัมภีร์เนี่ยมัน universal ถึงแม้ว่าเราไม่เชื่อในศาสนาเนี่ย พอตอนเราโตมาแล้วเรามองกลับไปเป็น
อือฮึ
hindsight เนี่ย เราก็คิดว่า เฮ้ย หลายอย่างที่เขาพูดมันจริงว่ะ คือมันมีอย่างหนึ่งที่เราท่องมาตลอดคือ they have greatly oppressed me from my youth, but they have not gained victory over me เป็นบทจากพระทันพันธสัญญาเก่า ที่คนอิสราเอลเนี่ยโดนกดขี่มาตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
แต่ก็ไม่ชนะ หมายถึงไม่โดนทำลายไป
อืม ไม่โดนทำลายอืม
โหยเนี่ยแหละมันเป็นบทที่เรายึดโยงมามาก ๆ เลยว่าทำอะไรกูก็ทำไปเลย
อืม
เพื่อมันมีต่อว่า because God has given me weapons, so uh, any weapons formed against me shall not prosper ไม่ว่าอาวุธใด ๆ ศัสตราใด ๆ จะทำลายฉัน ฉันก็ไม่มีทางพินาศเพราะพระเจ้าอยู่ข้างฉัน
อื
พระเจ้าสำหรับอาร์ตี้คืออะไรก็ได้
ม อา
เราได้คะแนนที่หนึ่งสอบเข้าพระสงฆ์
อา อือฮึ
เราตัดออกเขาบอกว่าบุคลิกเราไม่เหมาะกับการเป็นพระสงฆ์
โดนตัดออก
โดนตัดทั้งชีวิต
โดนเขาตัดออก
ทั้งชีวิตมีแต่โดนตัดออก
คำนี้คำใหญ่มาก ทั้งชีวิตมีแต่การโดนตัด
มีแต่โดน rejected
ออก
เพราะว่าไม่ fit the mold
ว้าว
โอเค ตอนนั้นมันไม่โอเคหรอกพี่
ตอนนั้นน่ะไม่โอเค แล้วอะไรทำให้โอเคได้อะ?
Sometimes that mountain you've been climbing is just a grain of sand
ว้าว
ใช่ไหมคืออยู่ตีนภูเขาอะภูเขาแม่งสูงชิบหาย แต่ขึ้นไปอยู่บนยอดแล้วอะ
อาร์ตี้เปิดโอกาสให้กับทุก ๆ อย่าง
อืม
ให้กับทุก ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิตมีอิทธิพลต่อตัวเอง แล้วมันก็ผลักดัน ว่าจะเป็นการเป็นนักร้อง การที่จะลุกขึ้นมาตั้งคำถามกับคนที่มีอิทธิพลกว่า ที่เขาสอนสิ่งต่าง ๆเราทำได้
อืม
แล้วก็การที่ถูก reject หลาย ๆ ครั้งหลาย
ครับ
ๆ ครั้ง ทำให้เกิดแง่มุมที่จะมองต่าง ๆ ในชีวิตว่า สิ่งเหล่านี้ทำไมเราต้องมา judge กันว่าอันนี้เหมาะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ
อืม
สุดท้าย quality ที่แข็งแรงมากคือการที่ไม่ judge อะไร แล้วก็ไม่ judge ตัวเองด้วย
ไม่ judge เลย ก็เลยบอกว่าเราโดน
อืม
judge ทั้งวันเลยใน Twitter เนี่ย ตอนนี้ก็โดน
อืม
judge อยู่เนี่ย เมื่อเช้าอ่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่า
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ใจเย็นๆดิ I mean, if you believe in democracy, if you believe in freedom of expression, if you believe in freedom of speech,
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
you have to give a room for yourself to be wrong because uh, nobody can be right all the time.
ไม่มี ใช่
I cannot be right all the time.
อือฮึ
And sometimes I'm wrong. I'm not perfect. I I told everybody ทุกคนเว้ย
อื ม อืม
ใจเย็นๆมนุษย์ทุกค่
ใช
นมี bias อย่ามาสร้างภาพว่าตัวเองแบบเหนือ
อืม อืมอืม
ไม่มี
อืมอืม
นั่นแหละก็เลยบอกว่าไม่ judge
อืม
เวลาไปทำข่าวใครต่อให้เกลียดเขาก็ตามอ่ะไม่ judge เขานะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
เกลียดเกลียดจริง เกลียด
อืม
เกลียดมาก
อืม
แต่
อืม
ฟังเขาว่าเขาจะพูดอะไร
อืมๆ
และคอยตบให้เขาตรงประเด็นว่า
อืม
สิ่งที่เขาพูดอะมันมัน fact check มาหรือเปล่าเรา
อืม
เวลาเราไปม็อบอะก็เลยเห็นม็อบก็คงจะเกลียดเรามั้งว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดอะคุณ verify มาหรือยัง
อืม
อย่างเวลาเราคุยแล้วก็จะถามเขาว่า อันนี้แน่ใจใช่ไหมครับ เพราะต้องขอโทษนะครับ
อืม
คือที่ถามไม่ได้ว่าไม่เชื่อใจหรือว่าอะไรแต่ว่า
อืม
คือในฐานะสื่อเนี่ย
ก็มีสิทธิ์จะ verify อืม
ต้อง verify ไม่งั้นคุณไม่ใช่สื่อ ไม่งั้นคุณคืออะไรไม่รู้
ใช่
คุณ entertainer เหรออืม
อืม ใช่ สื่อในวันนี้เกาะติดสถานการณ์เหนื่อยมาก แถมโดน attack ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วแถมต้องทำงานหนักใช้แรงเยอะมาก
ไม่เป็นไร
เป้าหมายวันนี้ของอาร์ทตี้คืออะไร
เอ่อ I'm gonna hold the door open for a while มันมันมาจากเพลง ก็ถึงบอกว่าเวลาเราเราเราเศร้าหรือเราอะไรเงี้ยเราชอบเปิดเพลงแล้วฟัง เวลาเราเครียดมากๆนะเหนื่อยมากๆนะเรานอนเลยนะ
อืมๆ
เราเปิด Angel ของ Sarah McLachlan In the arms of the angel แล้วก็ร้องไห้
อื ม ๆ
แล้วก็นารีกระจ่างไอ้นั่นอะอะไรวะ
อ๋อเดียวดายกลางสายลม
ใช่ โอ้โห
อืม
เดินมาเดียวดายกลางสายลมแปรปรวน
อืม
มีเหมือนกันนะที่จะไปอ่ะที่คิดจะไปอ่ะก็ย้อนกลับมาที่บอกว่า ไม่มีใครแข็งแรงทุกวัน
ไม่มีค่ะ และมันโอเค
เราเราเหนื่อย
ที่เหนื่อย
เราเหนื่อย
สิ่งที่ทำอยู่มันเหนื่อย
เราบอกสุดท้าย at the end of the day what matters อะมันมีเว้ยวันที่มันจะเป็น bad day วันที่จะเป็น good day
อืม
แต่ว่าพรุ่งนี้ก็วันใหม่
อืม
แพ้ได้
อืม อืม
เหนื่อยได้
อืม
ฟังเพลง นอน ร้องไห้ แล้วถ้าคิดจะไปอ่ะอย่าพึ่ง Angel จริงๆ แล้วเพลงนี้เขาแต่งขึ้นมาเอ่อให้ drug abuser คนใช้ยา
อืม อือฮึ
เนื้อเพลงมันประมาณว่า หมดแล้วความหวังก็
อือฮึ
นอนลงบนเตียงแล้วก็อยากให้เทวดามารับฉันไปซะดี
อือฮึ
ตอนแรกเลยคุยกันไว้เราบอกว่าเราจะไม่คุยเรื่อง depression เนอะแต่ว่าในเมื่อเราสามารถให้อะไรกับมีคนหลายคนที่เดินเข้ามาจับมือเราแล้วบอกเราว่า <laughs> พี่ inspire หนู
และนั่นคือสิ่งที่เคยเป็นเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้แล้วโดนพับไปแล้ว อยู่ก็ได้กลับมาแล้ว
วันนี้เราเรามีแพลตฟอร์มที่ประชาชนให้เรามา เราก็จะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ In the arms of the angel, fly away from here, from this dark hotel room and the endlessness that you feel.
You were pulled from your wreckage of your silent reverie in the arms of the angel. May you find some comfort here.
เรานั่งอยู่ตรงนี้ รับฟังเพลงเมื่อสักครู่แล้วฟังเรื่องก่อนหน้านั้นที่มาของมัน การอยู่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจมันกลับมามีตัวตนแล้วเราคิดว่ามันตั้งอยู่ตรงนั้นแหละ และมันก็คงยังตั้งอยู่เบื้องหลังเรี่ยวแรงที่ออกไปทำงานต่างๆ ซึ่งแน่นอนหนทางมันไม่ได้ราบรื่น มันไม่ได้เรียบง่าย และจริงๆมันก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่มันก็โอเค เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์แหละ การที่เรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างไม่ได้แปลว่าเราต้องใส่เกียร์เดินหน้าเต็ม steam ตลอดเวลา มันแปลว่าเราค่อยๆเดินทาง เมื่ออ่อนล้าก็พักลง แต่สิ่งที่ทำให้เรายังสามารถไปต่อได้คือเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะตื่นขึ้นมาแล้วก็รอพร้อมเปิดกว้าง
ครับ
แล้วเราก็จะเดินทางต่อไป
แล้วเรารู้ว่าเราเป็นอะไร เรารู้ว่าเราไม่เป็นอะไร
โดยที่เราจะอธิบายต่อใครก็ได้ หรือไม่ต้องก็ได้
ใช่
ขอแค่เรารู้ว่าเราเป็นอะไร หนึ่งในคุณภาพของอาร์ทตี้ที่วันนี้เราคิดว่าน่าจะสร้างแรงบันดาลใจได้มากๆก็คือการที่จะเปิด เปิด เปิด เปิดรับรู้สิ่งต่างๆ เปิดรับรู้สิ่งต่างๆ แล้วถ้าเรามีคำถามอะไรบางอย่าง เราก็เดินไปหา
คำตอบ
คำตอบ มันอาจจะใช่อันนี้ช่วยอันนี้ มันเป็นความเป็นไปได้เต็มไปหมดเลย ขอบคุณมากที่มาจุดประกายอันนี้ แล้วจริงๆเป้าหมายของชีวิตเราไม่จำเป็นอะไร ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่เป็นรูปธรรม
และไม่จำเป็นต้อง fix
และไม่จำเป็นต้อง fix วันนี้วันไหนวันหน้า แล้วแต่
ครับ
มันแล้วแต่เรา
ขอโทษที่ emotional ไปหน่อย But this is Are You Okay? And this is Are You Okay?
Yes, are you okay?
And you are with คุณ
ดุจดาว วัฒนปกรณ์
And this is ปฐพร ทรัพย์ไพฑูรย์ครับ
ขอบคุณค่ะ ฟัง Are You OK episode นี้แล้วลองสำรวจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างดูว่ายังโอเคกันอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจว่าโอหรือไม่โอ ลองปรึกษานักจิตบำบัดหรือว่าคุณหมอก็ได้ จะได้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรงแล้วก็โอเคกันทุกคนนะคะ
เอ พี EmpowerLiving อยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ